สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอายุการใช้งานของโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยหลายคนคงทราบแล้วว่ามันติดตั้งไว้แล้วมันใช้อายุการใช้งานนานทีนี้นานนานเท่าไหร่ครับโซลาร์เซลล์เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ดูเยอะเนาะ อาจจะครึ่งหนึ่งของชีวิตบางคนเลยนะ <laughs> อาจจะตอนนี้ ห้าสิบ ก็ลอกก็ไป ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์อยู่กับเรานานเราต้องบำรุงรักษาให้เป็นไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปเสียเงินซ้ำซากนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างที่เราเห็นข้างหลังนะครับ เนื่องจากผิวของโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นกระจกแล้วเขาเคลือบสารกันฝุ่นไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการบำรุงรักษาจึงต้องเว้นระยะไม่ได้ต้องไปล้างทุกวันไม่ต้องไป เช็ดถูทุกวันนะครับปีละสองครั้งนะครับเป็นการบำรุงรักษาแบบทั่วๆไปและก็ปกติเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้สิ่งที่เราต้องระวังนะครับก็คือในเรื่องของการที่จะติดตั้งในเขตที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับเช่นพื้นที่นั้นเนี่ยมีการยิงปืนบ่อยเช่นจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่แข่งเรือแข่งอะไรก็แล้วแต่ยิงปืนเข้าไปอย่างเงี้ยอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่ลูกกระสุนนะครับจะหล่นลงมาโดนกระจกแล้วก็แตกได้อันนี้คือเสียหายหลายที่ก็เจอแบบนี้พื้นที่ลูกเห็บอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะมาโดยไม่ทราบที่มาที่ไปอยู่เฉยๆก็อ้าวเกิดขึ้นมานะครับอย่างเงี้ยก็ทำให้โซลาร์เซลล์อาจจะแตกหักเสียหายได้นะครับการบำรุงรักษาก็ไม่ยากอย่างที่บอกว่าเราแค่ล้างปีหนึ่งสอง สองครั้งนะครับแล้วก็อายุการใช้งานก็คือ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยปกติเนี่ยท่านก็ล้างแอร์อยู่แล้วใช่ไหมนั่นคือวิธีการเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันคือใช้น้ำนะครับในการฉีดล้างด้วย ปืนแรงดันนะครับอันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ติดต่อช่างดีกว่าเนาะสำหรับท่านที่เป็นผู้ใช้งานเนี่ยอย่าไปเสี่ยงเลยเพราะข้างบนน่ะมันมีไฟนะครับตัวไฟของโซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำงานในช่วงกลางวันแล้วเราไปล้างช่วงกลางวันด้วย ดังนั้นเนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญไปล้างให้เราดีกว่านะครับเขาก็จะมีค่าบริการเล็กๆน้อยๆคล้ายๆกับล้างแอร์นั่นแหละอ่าอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเรื่องของการล้างแผงแล้วก็การบำรุงรักษานะครับ สำหรับท่านที่ติดตั้งไปนานๆนะแล้วก็มีโซลาร์เซลล์อยู่ที่บ้านอยู่แล้วอาจจะติดกับใครก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราก็มีบริการในการรับล้างแผงด้วยไม่ได้ขายนะแต่ตรงๆเลยนะครับก็มาบอกมาบอกกันว่า พี เอส ไอ ก็มีบริการเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็สามารถติดต่อกับช่างตัวแทน พี เอส ไอ หรือสาขาของ พี เอส ไอ หรือ หนึ่งสองสี่เจ็ด นะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะติดต่อช่างไปพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ